สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแดนเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็สิพามาชิมผลไม้เมืองนอกค่ะ มาเบิ่งนะคะว่ามีหยังแหน่นะคะนี่ เป็นตาแซ่บบ่คะผลไม้หลากสีนะคะ มี3อย่างนะคะ แต่รสชาติเนี่ยส้มจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ กินแล้วซวงนะคะ พริกเกลือค่ะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่พริกเนี่ยแหละโดยความที่ว่ามันเป็นพริกขี้หนูนะคะใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันสิเผ็ดแค่นี้ก็เผ็ดหลายแล้วค่ะ มาสิชิมให้เบิ่งนะคะ ชิมมาแรกเลยนะคะ อันนี้เรียกว่า currant นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า currant นะคะ รสชาติจี๊ดจ๊าดขนาดค่ะ พริกเกลือน้ำเผ็ดอีก แซ่บเข้ากันค่ะ พริกเกลือน้ำตาล ผงชูรสไผมีรสดีอยากใส่ก็แล้วแต่ค่ะ ซุ่ม เบิ่งชัดๆนะคะ สีสันสวยมากมายเลยค่ะ รสชาติก็จี๊ดจ๊าดนะคะ กินแทนบักยมได้เลยค่ะ <laughs> เดินทางไกลมากเนี่ย เฮ็ดพริกเกลือกินบักเนโลดนะคะ ส่วน ภาษาสเปนเรียกว่า โกเซียนะคะ โกเซีย ภาษาสเปนโกเซีย สะกดว่า G R O นะคะ S E W L A ค่ะ ภาษาสเปนนะคะ รูปตัวนี้นะคะ ที่ปุยสะกดไปเบื้องหนึ่งนะคะ อ่านว่าโกเซียนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า currant นะคะ currant ซึ่งก็สะกดว่า C U R นะคะ เรนมันจะมีตัว R 2 ตัวเนาะแล้วก็ R A N T ค่ะ C U R R A N T ค่ะ สะกดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าภาษาสเปนถูกแน่นอนค่ะ โกเซียค่ะ ปุ้ยมัก กินพริกเกลืออันเนี้ย มันแทนบางย่อมได้มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดี ส่วนอันนี้เรียกว่าบลูเบอร์รี่ รสชาติก็ เนื้อมันจะเป็นสีขาว นะคะ จะแบกให้ดู นี่นะคะเนื้อบลูเบอร์รี่มันจะเป็นสีขาว มันก็ อมเปรี้ยวอมหวานแต่มันจะไม่เปรี้ยวเหมือนคาเรน ส่วนอันนี้มันก็จะเป็น ราสเบอร์รี่นะ อันนี้บลูเบอร์รี่อันนี้มันคือราสเบอร์รี่ วิ่นค่ะนั่งรถเมื่อย เรื่องที่ใดมานั่งกินผลไม้ส้มเนี่ย นั่งรถไปเอาอะไรนั่งไปนั่งมานะคะก็เมารถค่ะ เว้าเองก็ยังสิลืมเองอยู่ค่ะ มันตระกูลเบอร์รี่มันก็ซับซ้อนแบบนี้ อันนี้ ราสเบอร์รี่นะคะ รสชาติมันจะหวานนะคะตัวนี้ มันสิคล้ายๆแบล็คเบอร์รี่ป่า ตระกูลเดียวกันมันตระกูลเบอร์รี่รสชาติคล้ายกันค่ะเพียงแต่ว่าเนี่ยตัวนี้มันสิกลวงๆแบบสิ แล้วมันหวานไปเลยอันเนี้ยถ้าหวานก็หวานไปเลย เพราะว่าเขาเก็บตอนมันสุกอย่างนี้แล้วมันก็แบบอมเปรี้ยวอมหวานเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันสิบ่ค่อยจี๊ดจ๊าดคือคาเรน ราสเบอร์รี่นะคะ สเปนก็เรียกว่า ฟามบูซัส ใช่แหละ ราสเบอร์รี่ ฟาร์มบูซา ถูกแล้วถูกแล้ว เราเองก็ยังสิสับสนเองนะคะ เรียนรู้ไปวันละคำกับ Saosurin papearn นะคะ ฟาร์มบวยศาสตร์ใช่ ถ้าบวยเนาะ ฟาร์มบวยศาสตร์ก็ FRAM นะคะ BUA SAS หลายคนถามนะคะว่าเรียนรู้ภาษาอย่างไรนะคะ ก็ท่องไป แปลงภาษาไทยเนี่ยแหละค่ะว่า ภาษานั้นๆนะคะ ว่าเขาออกเสียงแบบไสบางเทือแบบ คือคำว่าอย่างอะ คือสระอักษรแต่ละคำนะคะ บางเทือแบบภาษาถิ่นน่ะมันสะกดบ่คือกัน บางที ภาษาอังกฤษอาจจะแปลว่าเป็นตัวกอไก่แต่ว่าอีกภาษาสเปนมันก็ใส่อีกตัวหนึ่งที่เป็นกอไก่จังซี่ค่ะ ก็ลองไปซื้อ dictionary มาศึกษาอ่านดูนะคะฝึกหัดอ่านเขียนไปคนเดียวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ พยายามใส่ภาษานะคะ สื่อสารมันก็สิได้เองค่ะ อย่างตัวไปเอง ไปย่างซื้อของตามห้างพี่ก็อ่านนะคะ อ่านตามป้าย มันก็อาจจะยากนิดนึงมันสับสนมากเลย ปุยถึงบ่อยากสิแปลเป็นภาษาไทยผลไม้เนาะ บางเทื่อปุยแปลผิด สเปนเขาว่าใส่ภาษาถิ่น เวลาเขาเขียนตามป้ายมันก็จะเป็นภาษาสเปนมั้ง พริกเกลือก็ซื้อมัดก่อนอะไรแบบนี้ แซ่บมันก็อมเปรี้ยวอมหวานเหมือนกัน มาค่ะมากินด้วยกัน ฟาร์มบ๊วยสาบนะคะเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น raspberry นะคะ สังเกตเบิ่งนะอย่างฟาร์มบ๊วยสาบมันสะกดว่า FRAM นะคะฟาร์มบ๊วย BUESAS นะคะ แล้วพอมันเป็นภาษาอังกฤษเป็น raspberry เนี่ย อันตัว P นะคะ มันเติมเข้ามา แต่ว่ามันก็บ่ได้สะกดคือกันดอกว่า มันไปคนละทาง raspberry R A S P B E ตรงรีสะกดจั่งใดบัดนี้